การลงทุนในเสื้อผ้าให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าเสมอ แต่คำถามก็คือไอเทมชิ้นไหนที่เราควรลงทุน ให้เริ่มจากกางเกง สีที่ควรมี สีครีม สีดำ แล้วก็กางเกงยีน เนื้อผ้าที่ห้ามเลือกซื้อเลยก็คือเนื้อผ้าที่บาง เวลาเดินสามารถดูออกได้เลยว่าไม่มีราคา แนะนำเป็นผ้าคอตตอนหรือไม่ก็ผ้าชิโน อันดับ สอง เสื้อยืด สีที่ควรมี สีขาว สีดำ จะเป็นทรง slim fit หรือทรง oversize ก็ได้ แล้วแต่สไตล์ ผ้าที่ควรเลือกไม่ควรบางเกินไป ผ้าที่มีน้ำหนักจะทิ้งตัว ตอนนี้เราได้ทั้งหมด หก ลุคแล้ว ต่อมาเสื้อเชิ้ตสามสี เอาไว้สำหรับวันทั่วไป วันทำงานและงานกลางคืน การเลือกเสื้อเชิ้ตควรพอดีตัว หรือถ้าหาไม่ได้จริงๆ การสั่งตัดก็เป็นหนึ่งในการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด สุดท้ายรองเท้า สาม แบบ รองเท้าแตะ ผมแนะนำให้เพื่อนๆซื้อแบบหนัง มันจะเพิ่มความเป็นทางการ และทำให้ลุคของเราไม่ดูชิลจนเกินไป รองเท้าผ้าใบสีขาวสำหรับเป็น everyday look และไม่ควรมีลาย จะได้ใส่ได้ทุกงาน รองเท้าโลเฟอร์สีดำ รองเท้าโลเฟอร์สามารถใส่ลุคทางการหรือลุคลำลองก็ได้ ด้วย สิบเอ็ด ไอเทมนี้ คุณสามารถใส่ตั้งแต่ลุคทางการจนไปถึง everyday look ได้เลย